ตลาดสดเทศบาลเมืองวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับภายหลังรัฐบาลมีนโยบายให้นายทุนเงินกู้นอกระบบ มาขึ้นทะเบียนเข้าสู่ระบบการปล่อยเงินกู้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย หรือที่เราเรียกกันว่า Nano Finance ตอนนี้ก็มีกระแสตอบรับที่ดีจากพ่อค้าแม่ค้าที่กู้เงินนอกระบบที่นี่นะครับส่วนใหญ่แสดงความคิดเห็น แล้วก็บอกว่าต้องการที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ อาทินางทัศนีจันทเกต แม่ค้าคนนี้นะครับเล่าว่าเงินกู้นอกระบบกับนายทุนนั้นนะครับเธอก็ไปกู้มาหลายเจ้าเลยคิดเป็นยอดเงินทั้งหมดเนี่ยสูงกว่า หกหมื่น บาท หากรัฐบาลนั้นมีนโยบายให้กู้เงินในระบบ มาปิดบัญชีกับนายทุนเงินกู้นอกระบบ ก็จะช่วยลดภาระค่าดอกเบี้ยได้มาก เพราะว่า Nano Finance เสียดอกเบี้ยเพียงแค่ร้อยละสามบาทต่อเดือน ซึ่งก็ถือว่าถูกมากนะครับที่จะช่วยให้ตนเองนั้นมีเงินเหลือไว้เก็บไว้ใช้ แล้วก็ไม่ต้องกู้เงินนอกระบบมาช่วยพยุงครอบครัวนะครับก็เป็นโครงการ Nano Finance ที่จะช่วยให้ประชาชนเข้าถึงเม็ดเงินในระบบมากขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูแลพฤติกรรมการใช้เงินด้วยได้เงินมาเท่าไหร่เนี่ยนะครับต้องดูว่ารายได้เนี่ยรายรับเนี่ยต้องมากกว่ารายจ่ายครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าตัวเลขที่ทำการสำรวจมาเนี่ยเงินกู้นอกระบบที่มีการเก็บดอกเบี้ยกันเขาบอกว่าดอกเบี้ยสูงมากโหดมากนะคะ
ครับ
ปีหนึ่งเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
อืมนะครับอ่ะมาดู